ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนล อีกเช่นเคยเนาะ วันนี้ก็หลังจากที่หวยออกไปแล้วนะครับ ลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะ ซึ่งในวันนี้นะครับ หรือว่าคลิปนี้นะครับ ลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์แนวทางฮานอย VIP นะครับ ซึ่งเป็นนอยที่หลายๆ ท่านให้ความสนใจเนาะ เนื่องจากว่าเป็นนอยสุดท้ายของการออกหวยฮานอยนะครับ วันนี้ก็เป็นงวดประจำวันที่ 9 ตุลาคมนะครับ งวดวันพุธเนาะ ส่วนงวดที่ผ่านมาเนาะ งวดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปเนาะ ก็ยังไปเข้าทางนะครับ สายวิ่งสายรูดเหมือนเดิมเนาะ ก็คือตัวเลขที่เข้าก็คือ 1 เนาะ ก็คือ 1 มาในตำแหน่งหลักหน่วยล่างนะครับ หลายท่านก็คงโชคดีกันนะ ก็ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันพุธนะครับ วันพุธที่ 9 ตุลาคม 67 นะครับ ลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ไปติดตามรับชมกันครับ มาดูแนวทางฮานอย VIP นะครับ งวดประจำวันที่ 9 ตุลาคม 67 นะครับ ซึ่งลักษณะของการวิเคราะห์นะครับ หรือว่าการวางตัวเลขเนาะ ลุงตั่นก็ยังใช้ตารางวางตัวเลขนะครับ เหมือนกับหลายๆ งวดที่ผ่านมาเนาะ เนื่องจากว่าสูตรที่ใช้อยู่นะครับ ถึงแม้ว่าชุด 2 ตัวจะไม่เข้านะครับ แต่ว่าผลลัพธ์ในตารางเนาะ ก็ยังเข้าเนาะ ก็ท่านที่นำไปวิ่งหรือไปรูดเนี่ย ก็ยังโชคดีเหมือนเดิมอยู่เนาะ ลุงตั่นก็เลยใช้วิธีการวิเคราะห์เหมือนกับหลายๆ งวดที่ผ่านมานะครับ งวดประจำวันที่ 8 ตุลาคมที่ผ่านมาเนาะ สามตัวบนนอย VIP ก็คือ 7 เนาะ 747 นะครับ ส่วน 2ตัวล่างนะครับก็คือ51เนาะ ตัวที่เข้าเนาะ ตัวที่เข้าก็คือ ตำแหน่งหลักหน่วย <coughs> หน่วยล่างเนาะก็คือ1นะครับ ก็คือ แถว ข้างบนนะครับ ก็ หลายท่านอาจโชคดีนะครับ ส่วน งวดประจำวันที่9ตุลาคมเนาะหลังจากที่ลุงตั่นได้ วิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะได้ตัวเลขที่จะมาลงในตารางนะครับ <coughs> ตารางตรงกลางนะครับก็คือ เด่นตรงกลางเนี่ยก็คือ9นะครับ ส่วนผลลัพธ์นะครับแถวที่1นะครับก็คือแถวข้างบนนะครับ แถวที่1นี่ได้5เนาะส่วนแถวที่2ข้างล่างนี้เนาะก็จะได้8นะครับ จากนั้นก็ จะเอาผลลัพธ์นะครับไปบวกลบ1นะครับเพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวาเนาะ แถวที่1 5ฝั่งนี้ก็เป็น6นะครับฝั่งนี้เป็น4ส่วนแถวที่2 8 8ฝั่งนี้เป็น9เนาะฝั่งนี้ก็จะเป็น7นะครับ ก็จะ ประมาณนี้นะครับสำหรับผลลัพธ์ในงวดนี้นะครับ ทีนี้ก็มาดูชุดเด่นนะครับ ชุดเด่นที่จะวางให้ พี่น้องได้รับชมกันเนาะ ก็จะให้ประมาณ3ตัวเนาะ งวดประจำวันที่9นะครับลุงตั่นให้5เนาะ5 8แล้วก็9นะครับเป็นชุดเด่นนะครับทีนี้มาดู ชุด2ตัวกันบ้างนะครับ ชุด2ตัวก็จะเริ่มจากตัวเลขที่มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเหมือนเดิมเนาะ ก็จะเริ่มต้นที่คู่นี้เลยนะครับก็คือ74เนาะ74 75 76นะครับ ต่อมาก็84 85 86อีกแถวหนึ่งก็คือ94 95 96นะครับ นี่ก็เป็น ตัวเลขเนาะที่ได้จากการวิเคราะห์จากตารางเนาะ กรณีที่ ผลลัพธ์2แถวเนี่ยไม่เหมือนกันเนาะก็จะจับได้เต็มที่เนาะก็คือประมาณ9คู่หรือ9ประตูนะครับ <coughs> สำหรับท่านที่เป็น สายวิ่งหรือสายรูดเนาะ ก็สามารถพิจารณานะครับ ตัวเลขใน 2 แถวนี้นะครับ ผลลัพธ์ใน 2 แถวนี้ ใน 2 แถวนี้ได้นะครับ เนื่องจากว่าตามสถิติเนาะ 10 กว่างวดขึ้นไปแล้วเนาะ ไม่เคยหลุดเลยนะครับ สำหรับผลลัพธ์ในตารางนะครับ พี่น้อง FC ก็สามารถที่จะจับชุดเพิ่มเติมได้เนาะ มองผลลัพธ์นะครับ แล้วก็กลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้นะครับ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้นะครับ ก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับ จากสูตรนะครับ <coughs> ที่ได้รับชมไปเนาะ ลุงตั่นก็ยังใช้วิธีการเนาะ หรือว่าตารางวางตัวเลขเนี่ยเหมือนกับงวดที่ผ่านมาเนาะ หรือว่าหลายๆ งวดนะครับ ที่ลุงเคยใช้เนาะ เนื่องจากว่าสูตรยังเดินตามปกติเนาะ ถึงแม้ว่าชุด 2 ตัวที่ลุงวางอาจจะหลุดไปเนาะ แต่ว่ากลุ่มที่นำตัวเลขผลลัพธ์นะครับ ไปวิ่งหรือไปรูดเนี่ย ก็ยังโชคดีเหมือนเดิมเนาะ ก็ถือว่าสูตรยังใช้ได้นะครับ สามารถที่จะวิเคราะห์ต่อไปได้นะครับ บางทีก็อาจจะหลุดไปสัก 3-4 งวดเนาะ แล้วค่อยกลับมาเข้าเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันงวดต่องวดไปในลักษณะนี้เนาะ เพราะว่าหลายๆ ท่านเนาะ ก็สามารถที่จะเอาไปวิเคราะห์เพิ่มเติมนะครับ หรือว่าจับชุดเพิ่มเติมก็อาจโชคดีกันเนาะ ก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับ ท้ายนี้นะครับ ลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะ เหมือนเดิมนะครับ ลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไป วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ